เอ็นแอนด์เอ็นฟรุท ผู้ประกอบการกล้วยหอมทองจากจังหวัดเพชรบุรีที่ปลูกและขายให้กับร้านเซเว่น อีเลฟเว่นที่เริ่มต้นจากกลุ่มเกษตรกรเพียง สิบ คน และส่งขายวันละ สองพัน ถึง สามพัน ลูก จนในปัจจุบันสามารถส่งขายกล้วยหอมทองได้สูงถึงวันละ เก้าหมื่น ลูก และเป็นหนึ่งในเกษตรกรกว่า สองพัน รายที่เซเว่น อีเลฟเว่นให้การสนับสนุนพร้อมทั้งสร้างอาชีพและรายได้ทั้ง สี่สิบสาม จังหวัดผ่านแนวคิด SME โตไกลไปด้วยกันอย่างยั่งยืน นายอาคมคงกระเรียน ผู้ก่อตั้งห้างหุ้นส่วนจำกัด เอ็นแอนด์เอ็นฟรุท หนึ่งในผู้ประกอบการ SME ที่ได้รับการสนับสนุน เล่าว่าจังหวัดเพชรบุรีเป็นพื้นที่ปลูกกล้วยหอมคุณภาพสูง มีการเพาะปลูกต่อเนื่องมายาวนาน แต่การส่งผลผลิตเข้าสู่ตลาดใหญ่ยังเป็นข้อจำกัดของเกษตรกรท้องถิ่น จึงริเริ่มรวมกลุ่มผู้ปลูกกล้วยในจังหวัดและพัฒนาโรงแพ็คกล้วยที่ได้มาตรฐาน เพื่อยกระดับการจัดการผลผลิตและส่งเข้าจำหน่ายในเซเว่น อีเลฟเว่น เอ็นแอนด์เอ็นฟรุท เริ่มต้นจากเกษตรกรกลุ่มเล็กๆ เพียง สิบ คนกับพนักงาน แปด คนส่งกล้วยขายวันละ สองพัน ถึง สามพัน ลูก แต่ปัจจุบันสามารถมีพนักงานถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ คน และเกษตรกรกว่า สี่ร้อย ราย รวมพื้นที่ทั้งหมด สองพัน ไร่ในเพชรบุรี และจังหวัดใกล้เคียง ซึ่งในปัจจุบัน เซเว่น อีเลฟเว่น รับซื้อกล้วยหอมทองกว่า ห้าแสน ลูกต่อวัน นอกจากจะช่วยสร้างรายได้ให้เกษตรกรแล้ว ยังช่วยเพิ่มมูลค่าเศรษฐกิจให้ชุมชนอีกด้วย กล้วยหอมทองแต่ละลูกที่ส่งถึงมือผู้บริโภคนั้น ต้องผ่านกระบวนการตั้งแต่การปลูกและเก็บเกี่ยว ปลูกจนกล้วยโตเต็มที่ เก้าถึงสิบสอง เดือน แล้วนำผลผลิตมาล้างทำความสะอาด และต่อด้วยการบ่มแบบควบคุมอุณหภูมิ เพื่อยืดอายุและควบคุมคุณภาพ ขั้นตอนการแพ็คจะใช้ถุงเจาะรูเพื่อระบายอากาศ เพื่อป้องกันผิวกล้วยดำและเนื้อเละ ในระหว่างการจัดส่งจากนั้นก็ถูกส่งไปวางขายในร้านเซเว่น อีเลฟเว่นทั่วประเทศ เบื้องหลังความสำเร็จที่ทำให้ เอ็นแอนด์เอ็นฟรุท ส่งกล้วยหอมทองได้ต่อเนื่องทุกวันกว่า สิบ ปี มาจากการที่ทีมของเซเว่นเข้ามาช่วยวางแผนการผลิตและการตลาดร่วมกับเกษตรกรและผู้ประกอบการ SME ทำให้ทราบความต้องการผลผลิตในแต่ละวันล่วงหน้า สามารถบริหารการผลิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสร้างความมั่นคงให้กับเกษตรกรในพื้นที่ สำหรับอนาคต นายอาคมวางแผนต่อยอดธุรกิจด้วยการแปรรูปกล้วยหอมทองที่ไม่สามารถจำหน่ายเป็นผลสดเพื่อเพิ่มมูลค่าและรายได้ให้กับเกษตรกร พร้อมฝากข้อคิดถึงผู้ประกอบการรุ่นใหม่ว่า ศึกษาและเข้าใจธุรกิจและผลผลิตของคุณให้ดี รักษาคุณภาพและมาตรฐานให้สม่ำเสมอ ความอดทนและความตั้งใจจะทำให้ธุรกิจเติบโตอย่างยั่งยืน